เขาเปล่าเหรอ
อืมมีน้ำด้วยมันเหมือนบาดพระมากกว่านะ
เออ
เต้าหู้อะ
เริ่มเกมอันนี้เป็นหมวดอะไร
โหมดอาหารครับ
อาหาร
อืม
ผมขอเริ่มด้วยชามนี่เป็นไงดูดีอะ
เฮ้ย
แล้วในนั้นก็มีสิ่งนั้นครับ
เอ้ย
ไอเวนพี่
ถูกเฉย
เฮ้ยเอาเอาเอาทำไมตอบถูกเฉยอะไรวะ
ไอ้ขาเป็ดเนี่ยครับ
เย้
เอา
วาดให้เหมือน
ผมเดาถูกนะ
โอ้โห
คุณยังไม่ทันได้วาดเลยวาดแค่หม้อ
แค่ว่าแค่ว่าชามได้
ว่าคุณก็ตอบแล้วว่า
ได้
ขอบึ้มเบิ้มครับขออร่อยอร่อยขอแซ่บแซ่บ ข้าวเปล่าเหรอ
อืมมีน้ำด้วยมันเหมือนบาดพระมากกว่านะ
เออ
เต้าหู้อะพี่จะต้องเอาจุดเด่นออกมาดิพี่วาดอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ก็มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มันไม่มีอะไรอะก็มันไม่มีอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไอ้นั่นถูกตอบถูกได้ไงวะไม่เข้าใจ
พี่กิจมันชอบกินไงล่ะ
ผมเห็นใบนั้นผมก็รู้แล้ว
เออไม่รู้ได้ไงวะ
กับ กับสีเหลืองๆสองอันนั้น ผมรู้เลย
เออ เนี่ยใบที่มันมีแบบเนี้ย
<coughs> Jubjang ต้องวาด เนื้อสัตว์ลงไปด้วย
โอเคเอาหมูไปก้อนหนึ่ง หมูก้อน
ป๊อปคอร์นอะ
กับขอน้ำ
ป๊อปคอร์นต้มแล้ว
พี่ไหมเกือบถูกแล้วพี่ไหม
เอ้าถูกจังหวะสุดท้าย
พี่เหมือนป๊อปคอร์นต้มเลย
ป๊อปคอร์น
พี่ก็พูดอยู่ว่าพี่จะวาดหมูวาดหมู
หมูอะไรของพี่
โอ้โห
มัน พี่รู้ว่าแกะพี่กับหมูเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ต้องรีบจัดจานแล้วครับเชฟ เอ่อ
แค่นี้ครับ
โอ้โห ผมไม่ทำไม่
<laughs>
ทำพิมพ์ผิดไปเติม อืม
โอ้ยทำไมมันพิมพ์ยากอย่างนี้วะ
เอา
ว่าคำว่าข้าวเนี่ย
พี่พี่พี่ยากจังวะ
กินแล้วพี่
หมูแดงมาเลย
หนูมาเลยปูอัด
พริกพริก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขามีโลโก้อ่ะ
ไอ้สัส
มันเขียนยังไงอะ
คือปัญหาคือเขียนให้ถูกเลยแหละ ไอ้หอย
เฟรน ฟรายเขียนยังไง
อยากจะเปิดดิกเลยว่ะ
วะ แกดูแล้วครับ
เออ
โห
เขียนยากมากอ่ะ
เป็นไฟ
นี่เลยดีกว่า
เป็นไฟ
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเลิศหรูก็แค่ผู้หญิงลั่นลา
แกงกะหรี่
นั่นอาหารเหรอ อะไรวะน่ะ
เล็กเล็ก อันนี้คืออาหาร
อะไรผมไม่เข้าใจ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คำใบ้ก็คือ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้เป็นผู้หญิงนั้น
ไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อ
ดูเป็นผู้หญิงหลั่นล้า
เลิศหรูแค่ผู้หญิงลั่น ฉันไม่ชอบคนขี้เมาชอบคนชอบอัง
อ๋อ
พี่ไม้เร็วพี่
เขียนง่ายถูกปะ
ไม่มีรอเรือ
กะรี่นะ ไม่มีไม่มีรอเรือ
เออ
กะหีปั๊บเลยนะ
ไม่โอ้โหเอ้ย กูปวดหัวใช่ไหม
ไม่มีรอเรือ
หนูว่าไส้ไก่เพิ่มเลยอ่ะ
มัน
ไก่หนู
มึงรอเรือคนละที่ดิไอ้บ้า
ไหนวะมัน ไม่ถูกก็ทีเนี่ยไอ้ไอ้หอย
แล้วพี่ไม้ แล้ว
กูไม่เบื่อจังเลย
ไอ้ห่าเอ้ยกูบอกว่าไม่มีรอเรือก็รอเรือก็รอเรือ
ก็หีก็หีปั๊บ
พี่ไม้น่าเกลียด
ปวดหัวว่ะ ขึ้นตาแล้วเนี่ย
โอ้โห
พี่ตาหนูจะค้างแล้วเนี่ย
คือ คือมันง่ายมากไอ้ไอ้คำใบ้อีกอันหนึ่งที่ไม่ได้เลือกมานะคือน้ำเปล่าเว้ยอันเนี้ยคืออะไร
ผักชีอะ
ผักชีผ้าคมขนาดนี้เลย
ผักชีตัด ใบผักชีโหรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว องุ่นไปเลยพี่
โอ้โหองุ่นลูกโตเนาะ
คืออะไรวะ
อะไรวะ
อ๋ออ๋อ เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่วิตามินซีเยอะ
เงาะ
ไอ้ปังเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
แตงโม อะไรวะ อะไรของพี่วะเนี่ยอ๋อ
อะไรวะเนี่ย
กีวีมีก้ามีใบมาอย่างงี้
หนูรู้เลยเป็นหนูนะหนูวาดอีกแบบแน่นอนไม่วาดแบบนี้หรอกพี่แบบนี้มันไม่ชัด
อ้าว
มันต้องยังไงนะมันต้องผมสีเหลือง
มันต้อง
แล้วนั่น
คันหูเลย
พี่ไม้
คันหูเลย
โคตรโคตรเลวเลย
ลงมาเป็นตัวเลยอ่ะ
โคตรเลวเลยอ่ะ
อะไรวะมันคืออะไรวะ
โคตรเลวเลย
เกลียดแล้วนะนี่ก็น่าเกลียดเลย
มาเป็นตัวเลย ยังมีบวกเลยนะ
อะไรอะไอ้ตรงกลางอะไร
คือจะบวก บวกเยอะไปไหน
พี่ พี่บอกหนูก่อนตรงกลางคืออะไร
<laughs>
ข้าว
อะไรอ่ะมันมันเกือบมันมันเกือบมันเขียนว่าเกือบถูกแล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยไอ้ตรงกลางคืออะไรอ่ะ
คือพี่พี่หนูขอโทษนะพี่แต่ตรงกลางพี่อะไม่โคตรไม่ชัดเลยพี่
ตรง ตรงกลางคืออะไรวะเนี่ยไม่
ตรงกลางพี่
เอ้า
เข้าใจ
โคตรไม่ชัดเลยจิ้มแยมอ่ะ
โอ้โห นั่นมันเหรอ ไอ้ห่า
หอยหอยยิ้มเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงตรงนี้นี่
อะไรอ่ะ
นี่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 โอ๊ย
อะไรวะ
โอ๊ยเป็นชื่อกับข้าวเลยอันเนี้ย หนูไม่ได้วาดอาหารออกมาพี่
ไอ ไอตัวข้างล่างคือตัวอะไรยังไม่รู้เลยว่าตัวอะไรขึ้นมา
คนคนคน
โอ้
แม่งเอ้ย
แล้วนั่นรู้ได้ยังไงวะ
น่ารำคาญว่ะ ไอ้ปลาแม่งแบบโอ๊ย
โอ้ย
ไอ้ปลาคือคนไม่มีศิลปะเลยจริงๆไม่มีเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ยบ้านมา
หล่น โอ้โห
โอ๊ยเลือกยากไปปะวะ
อืม
นี่เอาตามเหรอเนี่ย
มีหนวดด้วยเหรอมีหนวดด้วย
พูดยากอะเนี่ยอะไรวะพี่
เอาถูกเฉย
เฮ้ย
อะไรอะ
เอออะไรวะ โอ้ยเหี้ย มันต้องคนแบบนี้ขายเลยนะ
อ๋อ
โคตรเลย
เย้
แค่เห็นหน้าบังกูหายไป
ขออาหารด้วยครับเชฟ
เอาไปเลยครับ
เฮ้ยสวยเนี่ยวาดสวยเลย แต่ใครไม่รู้มันคืออะไรเนี่ย
ไอ้ละ เอาถูกใจ
โอ้ กูก็พิมพ์ไปเหอะตั้งนาน
พี่ต้องวาดไอ้นี่ด้วยไอ้ไส้กรอก
ข้าวผัดอเมริกันพี่วาดธงให้มันเร็วๆดิ
ว่าเสร็จแล้วไง
พี่
อ่ะ
มีไข่ดาวด้วยเสาหลัก
หนูอึ้งจริงๆเหรอพี่ บางทีการวาดรูปมันก็ หนูจะเอียงเอียงข้างดูแล้วนะ
ปิ้วปิ้วหาอะไร
ปิ้วเหรอพี่
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะ
ยิ่งกว่าของกูอีก
หนูว่าหนูหนักแล้ว
นี่ไงคุณใช้จินตนาการดิคุณใช้จินตนาการดู
หนูหนูว่าหนูหนักแล้วนะ
พี่กิตพี่กิตเอาอีกดิพี่กิตแบบเอา
รู้ฮะ
เอาอีกพี่ต้องเอาออกมาอีกเอาออกมาอีกพี่
จินตนาการแบบดีๆอ่ะ
ฮะ
เอาออกมา
คืออะไรวะ ปิ้ว ปิ้วอะไรวะ
ไอ้พอรู้แล้วไม่หา
คุณต้องสนใจอากัปกิริยามันดิอย่าไปสนใจภาพ
พี่ว่าเป็นเขียวเลยกันนะ อืม โหมีแต่ง่ายๆทั้งนั้นเลยว่ะทุกคน
เอา ผมว่าผิดตรงไหน
โอ้โหผมว่าหูว่าชัดมากเลยเนี่ยทำไมคุณไม่ใส่พระเอก
เอ้าผมมันซอซ่าซอโซ่หมดเลยเหรอ
ใช่
เออ
พิซซ่าไงพี่
ผมคิด จิซ่า
พิซซ่า
ไม่นอกจาก
โหอันเนี้ยบอกเลยว่าใครทายไม่ถูกนี่คือแบบไปเรียนใหม่นะ
แข่งดู
อ๋อนี่เลย
ไปละ
อ้าว มันพุทธ
ง่ายเลยอันนี้ เหมือนจะง่าย
พี่แจงมันง่ายไป
อืม
อ่ะคือแบบ
ทำไงมันก็มีมีแต่ของง่ายๆอ่ะ
เย้ พี่ไปพิมพ์มาพุทธพุทธด้อง
คุณโดง
พุดโด
นี่เลย
อะไรวะ
เป็ด
โอ้โหเอ้ย
มันไม่รอให้มันถึงดาวที่ห้าหรอกครับ
โอ้โหพี่เดินรอดาวไว้เหรอ
ขอแบบอร่อยอร่อยนะครับเชฟรอบนี้
อืม
อืมเอาเข้มๆนะครับแมวเหรอวะแมวทำอาหารด้วยเหรอ
นั่นแหละดิพี่
เอ้าแล้วจะมีถูกเฉยเลย
อะไรวะ เดี๋ยว
<laughs>
เกินไปอ่ะ อ๋อ
เอาแค่นี้พี่กิตเอาแค่นี้เอาแค่นี้
หลอด
เอ้าอะไรวะเนี่ย
น่าเกลียดว่าพี่กิตเขาชอบ เฮ้ย
ทุเรศจัด ไม่ต้องมาหือเลยนะ
โอ้แล้ว
เอาวะมามานีเด้งอันนี้คือคือการวาดรูปเหรอ
ว่าแล้ว
เหมือนขยุ่มอะ
อ้าว
เอาอะ ไรนะตอบถูกคืออะไร
นี่ผมใส่อันนี้ด้วย
อะไรวะเนี่ย
พี่กิตตอบมาเลยว่า
จุ๊บแจงตอบ
ผัดไทย
มันจะ
ปากมันยุ่ยเกินไปเอาจริงป่ะ
วาดกุ้งใหม่วาดกุ้งใหม่ปาวาดกุ้งใหม่
ดูเหมือนขยะตอนนี้
กุ้งอยู่ในนี้ด้วยสปาเกตตี้
โอ้โ
วาดกุ้ง
ไงพี่
ห
พี่พี่เห็นเส้นเยอะขนาดนั้นพี่นึกไม่ออกได้ไงวะ
โอ้โห
แค่หรอ
นี่อันนี้คือตอนที่ฝานมันออกมาแล้ว
กระท้อนแน่ๆเลย
ฝานหรือเปล่า
นี่อันนี้คือฝานมันออกมา
กระท้อนเหรออ๋อ
<laughs> หรือว่าอีก
อะไรวะ
หัว
อย่างหนึ่งที่เขาชอบทำกันก็คือ
อะไรอะ
มันคืออะไรวะ
ไม่คิดไม่ออกเลยไม่คิดไม่ออกเลยเนี่ย
คือลือเหรอ
แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อะไรอะ อะไรอะ
อะไรอะ
อะไร
โอ้
อะเอาจริงๆไส้เดือนเจาะไม้เหรอพี่
โอ้ โอ้
สดชื่นอันนี้ก็ฟริต
อ่าพี่พี่ห้ามพูดพี่นุ่ม
สดชื่นแบบ อ้า
อ๋อสดชื่น
ปวดหัวว่ะปวดหัวรู้สึกว่า
คุณนึกว่าถังเช่ามีหนอนออกมา อะไรวะ
เอ้า เอาถูกเฉยเลยกูจะตอบว่าถูก
อะไรวะ กังฟู อะไร
กัง
อะ
กังฟูไม่เกี่ยวอะไรกับอาหาร
แล้วคือพี่กิตรู้ได้ยังไงวะ
อะไรของพี่
แค่วาดรูปคนแล้วพี่
พี่กิน
พี่ก็คิด
กิตรู้ได้ไง
กินมั่วคือถูกได้ไงวะ
พี่ก็คิดว่าคนมันต้องถืออะไรบ้างเว้ยถือกินอะไรบ้าง
แล้วถามจริงๆทำไมพี่ต้องวาดเด็ก ปิงทะเลน้ำแดง
ยากไปปะ เอ้า
เปาะเปี๊ยะสดเขียนยังไงวะพี่
ถูกว่ะ
มันเหมือนเปาะเปี๊ยะสด
คืออะไรวะ
แต่มันไม่ใช่เว้ยพี่
คืออะไรอ่ะ
<laughs>
เมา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 มาสุดสุด
มันคืออะไรอ่ะ
น่า
อะไรอะ
น่าอะไรอ่ะ <laughs> เขียงเหรอ่ะ
อะไรอะ
เมาเมาเมามาสุดพอดีเมามาสุดพอดี
ยอม ไม่รู้อ่ะ โอ้มันเหมือนยังไงวะพี่กิตพ
โอ้ยก็สเต็กก็หน้าตาอย่างงี้
ี่
บอกเลยนะครับเป็นของคาว
แมงสาบ
ดูดีๆครับดูดีๆ
อะไรแมงวันในนั้นเหรอ
นี่ ไม่ครับไม่ ในนี้ อ้าวชิบหาย
<laughs> คือดำทั้งจอเลย
เดี๋ยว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 ผมจะ ผมต้องราดน้ำลงไปด้วย น้ำของเขานั้น ประมาณนี้ครับ นี่น้ำสีนี้เลย บางครั้ง
เอ้า
อะไรวะ
ถูกเฉย
นี่นะ
เอาราดลงไปราด สีชมพู
ไปเย็นตาโฟแล้วน่ะ
เอ่อ บางครั้งก็มี ปลาทูด้วยอ่ะ
<laughs> คือไม่มีเนื้อ
มีเนื้อมีเนื้อบางครั้ง
ว่าแต่ก้างเหรอ
กินหมดแล้วไงบางครั้งก็มี ผัก ยาวๆแบบนี้อยู่ด้วย หลักๆอ่ะมีอันนี้ด้วย
อะไรวะ
สีเนี้ย
มันคือแกงอะไรวะ
โอ้ยพี่กิตมันชัดมากเลยเนี่ยพี่กิตพี่ทำไม่ได้ได้ไงวะแกงส้มอ่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ๊ย
ไอ้นั่นคือลูกส้มอยู่ข้างในแกงเหรอ
ใช่พี่พยายามทำให้มันชัดแล้วมันคือแกงส้ม
โอ้